สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพาท่านขึ้นเขาลงห้วยไปกับเรา เพื่อไปชมสวนทุเรียนที่ประสบความสำเร็จ <laughs> ดูครับดูทางขึ้นมาตอนนี้ทางเลี้ยวรถคดเคี้ยวนะครับ นู่นโดยเฉพาะรถที่จะบรรทุกขึ้นมานี่ต้องมี พลังที่จะขึ้นไปได้ดูความสูงชันนะครับ วันนี้เราเดินทางไปพร้อมกับกระต่ายทรีพลัสครับ
วันนี้คู่หูมหัศจรรย์กระต่ายทรีพลัสขอพาท่านผู้ชมไปลุยสวนทุเรียนที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร เราเดินทางมาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายทำให้มีปัญหาเรื่องการเดินทางนิดหน่อย จึงส่งคุณหนุ่งหนิงมาเป็นทัพหน้าพาชมสวนไปก่อน เอาลุย
เดี๋ยวเอาไอ้น้องหลบไปมาขวางทำไมเนี่ยแน่ พูดไม่รู้เรื่องยังมายิ้มอีกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดีเจอดี บอกให้หลบไปมายืนยิ้มอีกเนี่ยพี่นะเว้ยพี่รู้จักคุณเกมนะเจ้าของสวนที่นี่นะบอกให้นะ
พี่มาจากไหนครับ
มาจากกระต่ายทรีพลัสนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ใช่โลโก้แบบนี้หรือเปล่าครับ
อุ้ย เอาแล้วได้มาจากไหนเนี่ย อะไร ไม่ได้ถามคุณถามเขา มีเสื้อได้ยังไงน่ะ
ผมนี่แหละครับเกมเจ้าของสวนที่นี่
และนี่ก็คือคุณเกมยังหนุ่มวัยรุ่นลาชีวิตจากกทมมาขอลุยสวนทุเรียนที่บ้านเกิดจนประสบความสำเร็จ
คุณ เกม โอ้ยถึงว่าสง่าราศีดูดีเชียวมีชาติตระกูล ขนาดหมายังน่ารักเลยใช่ไหมจ๊ะพอดีว่ามาจากกระต่ายทรีพลัสนี่อยากได้ความรู้การปลูกทุเรียนยังไงให้ประสบความสำเร็จรบกวนคุณเกมพาไปดูไปชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผมคุณชื่ออะไรครับ
บ๊อบบี้ครับ
คุณบ๊อบบี้นะครับคุณบ๊อบบี้ครับพาผมไปได้นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับไปทางไหนครับเชิญเลยครับ
มาครับบ๊อบบี้มา
อย่าขู่อย่างนั้นครับคุณบ๊อบบี้ครับ
ด้วยวัย 30 ต้นๆ คุณเกมเป็นอีกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
โอ้แบบนี้เขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวโอ้ยหายากนะคนที่เป็นวัยรุ่นแล้วจะมาทำสวนทำไร่อะไรแบบนี้โอ้โห
ครับ
ดู ดกเต็มต้นเลยโอ้โหเต็มทุกกิ่ง แล้วคุณเกมนี่คุณเกม คุณเกมหน้าเปลี่ยนไปแอะแอะอยู่นี่
<laughs> มุก5 บาท 10 บาทก็เล่น โอ้ย
หยอกหยอกคุณเกมเริ่มปลูกทุเรียนตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับ
แปลงเนี้ยผมจะรับต่อมาจากพ่อครับคือเมื่อก่อนนะผมอยู่กรุงเทพ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพเอาตอนอยู่กรุงเทพไปทำอะไรตอนนั้นครับ
ใช่ครับ ตัดหญ้าก็ตัดไม่เป็น ผมก็ทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยขายของมั่งขายครีมขาย
เหรอ
ใช่ครับขายผมชอบขายของ
อารมณ์พ่อค้า
อารมณ์พ่อค้า
หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะมาปลูกทุเรียน
ไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่ามันร้อน
เราไม่เอาเรื่องเกษตรว่างั้นเถอะ
ผม ไม่เอาเลยผมไม่ชอบแดด
อ๋อ
แล้วผมกลัวงูด้วย
เหรอแล้วจุดพลิกผันทำให้มาสนใจปลูก
<laughs> มันบวกกับเศรษฐกิจตลาดมันไม่ค่อยบูมแล้วด้วยครับผมก็เลยแล้วก็มีลูก
อ๋อมีลูกด้วยเราต้องกลับมาอยู่บ้าน
ใช่ครับก็เลย ใช่ครับเคยไม่อยากจะออกไปทำงานแล้วเราเหนื่อยตอนพักตอนไหนก็กลับบ้าน
นี่มันต้องอย่างนี้ Family Man ตัวจริง ไม่เหมือนคนบางคน
แล้วไปหาความรู้จากการปลูกทุเรียนมาจากไหนฮะ
ก็ผมก็ศึกษาจาก YouTube มั่งอะไรมั่งคือฟังจากคนโน้นคนนี้บ้าง แล้วก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยจนมาเจอ กระต่ายทรีพลัส
แล้วไปเจอกระต่ายทรีพลัสได้ไงครับ
ก็เริ่มจากลุงก่อนครับลุงเป็นคนใช้แกก็แนะนำมาเพราะว่ามันลดต้นทุนลงไปได้ครับตอนแรกผม ไม่ชอบลองอะไรแปลกๆใช่ครับผมก็เลยลองเอามาใช้ดูแล้วก็ทีนี้มันลดต้นทุนจริง
อ๋อ ครับ
เชื้อราอะไรก็น้อยลงมาก
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เลยใช้ยาวมาเลยครับ
โอ้บรรยากาศสวนทุเรียนของเกมกว้างใหญ่ไพศาลเห็นภูเขาบรรยากาศดีมากเลยแล้วนี่เคยพาสาวๆมาอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่แถวนี้ไหม
ไม่ครับผมคนรักครอบครัวครับ
เป็นคนรักครอบครัว
ครับ
นั่นไงล่ะ เขารักครอบครัวถึงได้ทำทุเรียนประสบความสำเร็จถ้าไม่คิด
พื้นที่เท่าไหร่ครับที่นี่
12 ไร่ครับ
12 ไร่ปลูกไว้กี่ต้นประมาณ
200ครับ
200 ต้น
ใช่ครับปลูกห่าง
การปลูกทุเรียนเนี่ยเจอปัญหายังไงแล้วกระต่ายทรีพลัสเนี่ยไปช่วยแก้ปัญหายังไงครับ
หลักๆเลยคือก่อนหน้านี้ผมเจอปัญหาโรคเน่ารากเน่าโคนเน่า
ครับ
คือตั้งแต่มาใช้กระต่ายทรีพลัสนี่คือลดลงไปได้มากครับนี่ขนาดฝนเยอะขนาดนี้ยังไม่ค่อยจะเห็นแผลอะไรสักเท่าไหร่
โอ้ลดต้นทุนช่วยได้เยอะด้วย
ใช่ครับ ลดต้นทุนไปเยอะ ปกติในช่วงทำใบเนี่ยคือ
ครับ
ต้องใช้อาหาร
อ่า
ยาฆ่าแมลง
อ๋อ
และยาเชื้อราแต่พอผมมาใช้กระต่ายทรีพลัสผมใช้แค่อาหารตัว2ตัวของกระต่ายทรีพลัสนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงแค่นั้นจบเลยผมตัดยาเชื้อราออกไปเพราะว่ายา
อ่า อ๋อไม่ต้องใช้แล้ว
ใช่ครับยาเชื้อราขวดหนึ่งมันแพงมากนะพี่ลิตรหนึ่ง
โอ้
ใช่ครับ
ลดต้นทุนได้หลายบาทไอ้หลายบาทนี่คือคำนวณได้ไหมว่ามันกี่บาทครับ
ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนเฉพาะยาเชื้อราเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 20,000 บาทครับปีหนึ่งก็200,000 กว่า
200,000 กว่า
ใช่ครับเฉพาะยาเชื้อรานะครับในส่วนอาหารเนี่ยปกติเดือนหนึ่งอ่ะผมจะใช้อย่างน้อยๆอ่ะต่อรอบประมาณ3ตัวเดือนหนึ่งผมฉีด3ครั้ง
อืม ครับ
แต่นี่ผมลดลงมาใช้แค่กระต่ายทรีพลัสตัวเดียวตัดไอ้2ตัวนั้นออก
อ่า
ลดไปอีก 1,000 ต่อรอบนะครับ
โอ้ ต่อรอบนะฮะ
ปีหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะลดไปประมาณ 3-4 แสนนะครับเฉพาะแค่ยาเชื้อรากับไออาหารนะครับประมาณ
อ่า ครับ
300,000
โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับพอใช้กระต่ายทรีพลัสนี่ปีหนึ่งลดต้นทุนไปได้ถึง 3-4 แสนนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอตัวเดินชมสวนทุเรียนของคุณเกมกันต่อนะครับเชิญครับคุณบ๊อบบี้ครับเชิญครับ <laughs> พักหลังนี่ไม่ได้แต่งเพลงให้เวิร์กพอยต์แล้วนะคุณบ๊อบบี้ โอ้โหลูกโตลูกงามดกเต็มต้นเลยแล้วผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับเฉพาะแปลงนี้เมื่อปีที่แล้วมัน 7,000 กว่าลูกครับปีนี้ 9,000 กว่า 9,000 กว่า
โอ้เพิ่มมาก็ 2,000
นี่แหละครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของแท้
ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างตอนที่ยังไม่ได้ใช้กระต่ายทรีพลัสกับตอนที่ใช้กระต่ายทรีพลัสเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
หลักๆเลยช่วงลูกเท่าไข่ไก่ครับคือถ้าเป็นปีก่อนเนี่ยช่วงลูกไข่ไก่ถ้ายอดออกปุ๊บเนี่ยยังไงก็ร่วงครับร่วงคืออย่างน้อยๆถ้าเหลือ 100% บนต้นเนี่ยร่วงช่วงลูกไข่ไก่เนี่ยจะเหลือประมาณ50หรือเผลอๆไม่ถึง พอมาปีนี้ผมใช้กระต่ายทรีพลัส
ครับ
แตกใบอ่อนปุ๊บลูกไม่ร่วง ใช่ครับไม่ร่วงแต่นี่คือที่เราแต่งไว้เหลือเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยครับใช่อาจจะมีร่วงบ้างลูกสองลูกคือไม่รู้เลยครับว่าจะว่าร่วง
เหรอ แต่เห็นชัดเลยว่าคือ
ใช่ครับ ใช่ครับแตกต่างกันเลย
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ
แม่เจ้าของสวนตัวจริงเขายืนยันการันตีคู่หูมหัศจรรย์กระต่ายทรีพลัสเขาดีจริงๆ
ครับตัวนี้นะครับมันจะมีธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมพอต้นทุเรียนได้รับธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมเพียงพอเนี่ยเขาจะไม่สลัดลูกทิ้งครับ
โอ้ก็เหมือนคนเรากินอะไรได้อาหารเยอะๆเข้าไปกินอิ่มนอนหลับอารมณ์ดีมันก็จะไม่ทิ้งลูกเพราะว่ารักครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จ้า
โอ้ยมันเกี่ยวกันไหมคุณหนุ่งหนิง
ครับผมก็อยากฝากคนรุ่นใหม่นะครับที่ว่าหาแนวทางที่จะทำสวนอยากลดต้นทุนเนื่องด้วยราคาตลาดปีนี้คือมันตกต่ำกว่าทุกปีมากจริงครับแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะราคาแบบนี้ต่อไปอีกสักกี่ปีผมแนะนำว่าถ้าอยากลดต้นทุนผมลองแล้วตัวนี้ผมมั่นใจกระต่ายทรีพลัสครับลดต้นทุนได้มากจริง
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกับคู่หูมหัศจรรย์กระต่ายทรีพลัส
และนี่คือคำบอกเล่าจากคนรุ่นใหม่ที่ใช้กระต่ายทรีพลัสอย่างแท้จริง วันนี้กระต่ายทรีพลัสรู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในความสำเร็จของวัยรุ่นลุยสวน <laughs> ว่าแล้วเราหิวไปช่อนลุยสวนมีไหมฮะทีนี้
เดี๋ยวเขาไปจับเอา
ได้มื้อเที่ยงไปกัน
ขอได้รับความขอบคุณจากบริษัท Organic for Life 289 จำกัด